ขอเสียงปรบมือดังครับให้กับน้องๆทีมบูมด้วยเลยครับโอ้โห ขอบคุณมากๆครับน้องๆฮะบรรยากาศมันได้จริงๆครับแหมก่อนอื่นเลยครับสวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้บริหารครับพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมคิวทิติพันธ์สุริยวิทย์นะฮะรับหน้าที่เป็นพิธีกรครับต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่รอบ gala premiere เปิดตัวภาพยนตร์เรื่องล่าสุดครับจาก GDH นั่นเองนะฮะ OMG รักจังหวะผิดจังหวะนะครับวันนี้สิ้นสุดการรอคอยแล้วครับซึ่งแน่นอนครับวันนี้โหแฟนๆมารอกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวนะฮะมาให้กำลังใจเพราะว่าแน่นอนครับหลายๆคนสงสัย OMG มันแปลว่าอะไรอันนี้ถ้าเกิดคุ้นเคยกันดีก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า OMG ก็คือ Oh my God นะฮะแต่สำหรับภาพยนตร์รักจาก GDH เรื่องล่าสุดผมบอกได้เลยว่า OMG ไม่ใช่ Oh my God นะครับ OMG ของเราคือ Oh my Girl นะฮะแต่มันมีที่มาที่ไปนะครับส่วนที่มาที่ไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับพูดถึงบรรยากาศในงานของเราวันนี้ครับแน่นอนใครที่มาร่วมงานครับเมื่อกี้น้องๆทีมบูมเริ่มต้นด้วยการบูมครับแล้วก็มีนะฮะน้องๆนักศึกษามีซุ้มถ่ายรูปต่างๆนานาเหมือนเวลาที่เรามาแบบ congrats แบบเฮ้ยคนเรียนจบคนที่เรารักนะพี่น้องญาตินะครับหรือมาให้กำลังใจคนที่เรารักเนี่ยจบการศึกษาครับก็จะมีซุ้มนะครับให้ถ่ายภาพเยอะแยะมากมายครับรวมไปถึงฮะซุ้มจากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับผู้สนับสนุนฮะ Yamaha Fazzio นะครับก็ให้คุณเนี่ยได้ไปถ่ายรูปกันได้กิจกรรมน่ารักน่ารักรออยู่เพียบเลยครับไม่ว่าจะเป็นแชร์ and share นะครับแล้วก็รับฟรีไปเลยครับ Candy Art นะฮะอันเนี้ยให้คุณได้ไปสนุกครับอยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยขวามือของคิวนะครับนี่แหละครับ Yamaha Fazzio ก็สามารถไปถ่ายรูปกันได้ครับส่วนวันนี้ครับภาพยนตร์เรื่องนี้ผมบอกได้เลยเขามีคอนเซปต์ของเขาคือเรียนจบแต่รักไม่จบอ้าวมันยังไงผมว่าเราต้องมาถามครับที่มาที่ไปครับจากผู้กำกับและนักแสดงดีกว่าเพราะนั้นไม่เสียเวลาครับต้อนรับเลยดีกว่าครับผู้กำกับและนักแสดงของเราครับจาก OMG รักจังหวะผิดจังหวะปรบมือได้แล้ว พี่พงษ์ทิติพงษ์เกิดทองทวีครับน้องสกายน้องจูเน่พีพัชระพลอยหอว่างน้องตะน้องไมเคิลน้องเล็กน้องเหมยปันปันยียีนะฮะทุกท่านเลยครับบนเวทีฮะ เอาปรบมือดังต้อนรับไปแล้วโอ้ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยครับพี่พงษ์นะครับและน้องๆนักแสดงทุกท่านเลยนะครับทุกคนมีสายสะพายมาเหมือนเรียนจบจริงๆด้วยเหมือนมีตำแหน่งนะฮะแต่ก่อนอื่นขออนุญาตถามพี่พงษ์ก่อนละกันผู้กำกับคนเก่งของเรานะครับถามนิดนึงครับคอนเซปต์เรียนจบแต่รักไม่จบมันยังไงครับพี่ครับ
ก็จริงๆจริงๆอะครับมันเป็นหนังที่เล่าเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่แบบว่าชอบผู้หญิงคนเนี้ยมาตั้งแต่เรียนไปยันแบบ ตอนที่ทำงานแล้วครับก็ยังมีโอกาสกลับมาเจอเขาอยู่เรื่อยๆแล้วเหมือน
เออ
move on ไม่ได้สักทีอะไรครับก็เลยเป็นที่มาของชื่อ
ครับ
OMG ครับซึ่งย่อมาจาก Oh my girl
อ่า
ไม่ใช่ Oh my god หรือว่าไม่ใช่การอุทานตกใจอะไรครับ
อ๋อผมเข้าใจแล้ว get แล้วก็คือ Oh my girl ก็คือหมายถึงนางเอกผู้หญิงที่เขารักตั้งแต่สมัยเรียนเรียนก็จบแล้วแต่ก็ยังรักอยู่ยังชอบอยู่จนไปทำงานก็ยังรักอยู่ก็เลยเป็น Oh my girl อย่างงี้
ครับ
ครับครับครับพี่ตอบสั้นมากเลยนะฮะอันนี้ก็คือคอนเซปต์ของเรานะครับเรียนจบแต่ว่ารักไม่จบครับทีนี้ครับนักแสดงทุกท่านครับทุกคนมีสายสะพายแล้วเท่าที่ดูแล้วก็แต่ละคน ข้อความไม่เหมือนกัน เพราะนั้นมันก็จะมีความหมายของแต่ละคนอยู่แล้วเพราะนั้นเดี๋ยวผมเรียกชื่อใครให้คนนั้นอธิบายทั้งสายสะพายของตัวเองแล้วก็คอนเซปต์ของเราเนาะอ่ะ เริ่มต้นที่สกายก่อนเลยครับ
ครับผม
ครับผม
ของผมเป็นCongrats Sad Boy คอยเธอเสมอครับ
มันยังไงฮะ
ก็อย่างที่พี่พงษ์เล่าไปเมื่อกี้ครับ ตัวกายที่ผมได้รับเล่นนะครับ ก็ จะเป็นคนที่ ชอบจูน
ครับ
แล้วก็พยายามจะหาวิธีที่จะแบบ move on ออกไปจากวงกลมของจูนเนี่ยให้ได้แต่มันทำไม่ได้สักที
เออ ฮะ
มันก็เลยกลายเป็นที่มาของ move on
อ๋อ
Sad Boy รอ
เป็น sad boy
คอยเธอเสมอครับ
ไม่ว่ายังไงก็ยังคอยเธอเปลี่ยนแฟนไปแล้วก็ยังคอย
ใช่ครับ
ว่างั้นเถอะ
ใช่แต่ว่าจะรอหรือว่าจะแบบมีท่าทีที่เปลี่ยนไปจะพุ่งชนหรือเปล่าเนี่ยต้องไปรอติดตามในหนังครับ
วันนี้ใครมีบัตรแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่ายินดีด้วยจริงๆก่อนที่พรุ่งนี้จะเข้าทุกโรงภาพยนตร์นะครับอ้าวจูเน่ครับยังไงครับ
ค่ะ จูเน่นะคะเป็น Congrats Cute Girl Cute ใจค่ะ
อื
ก็
ม
ในบทในเรื่องนี้นะคะ บทที่เน่ได้รับเป็นจูนนะคะ จูนก็เป็น เด็กสาวมหาลัยที่ อาจจะมีหน้าตาและเป็นภาพลักษณ์ที่ดูน่ารัก ดูเป็นที่นิยมเป็นดาวคณะ
ฮะ
เป็นลีดมหาลัยอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
ก็เป็นภาพลักษณ์ที่คนอาจจะมองว่าจูนแบบน่ารัก
เออ
แต่จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าจูนก็ยังมีอีกหลายๆมุมค่ะ ที่เป็นคนเซนซิทีฟมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนลองไปติดตามในหนังค่ะมีให้รับชมอีกมากมายค่ะ
อืม อ่า ครับแต่ว่าเรายืนประกบคู่ด้วยขวาสกายซ้ายพีชพัชระ พีชครับยังไงครับสายสะพายเราคอนเซปต์คุณยังไงครับ
ครับ ของผมคือ Perfect Man แฟนแห่งชาติครับผม
โอ้ยังไงครับมันยังไงครับ
อ่า คือในเรื่องเนี่ยผมจะเป็นแฟนจูนนะครับที่จริงจังมากๆก็เหมือนจะมาเป็นคู่ปรับของไอ้แซดบอยเนี่ยครับผมก็ต้องมาดูในหนังนะฮะว่า
เออ ฮะฮะ
มันจะชนะผมได้ไหมหรือว่า ผมจะชนะแบบขาดลอยครับ
โอ้โหแต่คุณ perfect man เลยนะคุณเขียนมาเขาไม่น่าเขา
อ่า ใช่
sad boy เขาจะสู้ perfect man นี่มันดูต่างชั้นเหมือนกันนะ
ต้องดูในหนังถึงจะรู้
เออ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 อ่ะรอติดตามนะครับ
ครับผม
พลอยหอวังครับยังไงครับของคุณ
ของพลอยเป็นพี่สาวสายสั่งสอน
สายสั่งสอนคุณยืนกับน้องคุณแล้ว
ใช่ <laughs>
<laughs> คุณยืนกับน้องคุณแล้ว
เป็นพี่สาวคนโตเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะพยายามสอนน้องว่าเออเจอผู้หญิงต้องทำยังไงต้องจีบยังไงต้องอะไรก็คือเป็นสายสั่งสอนอะตลอดอะไรประมาณนี้ค่ะ
คือโซนนั้นคือโซนครอบครัวเรา
ครอบครัวค่ะ
ไอ้นี่โดดมาหนึ่งพนอเป็นผู้ชายคนเดียวเราเป็นพี่เราเลยต้องสั่งสอนหน่อย
เออ ใช่ ต้องสั่งสอนหน่อยเพราะว่ามันไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ไม่รู้ต้องทำไงแล้วเราเป็นผู้หญิงด้วย
เออ ใช่
ต่อมาคนที่สองนะครับใช่ไหมฮะ
คนโต
ครับน้องเหมยครับน้องเหมยยังไงครับ
ค่ะ เป็นเหมือนกับพี่สาวสายซ้ำวงเล็บเติมค่ะ
ครับซ้ำเติมว่างั้นเถอะ
ค่ะ
อันนั้นเขาสั่งสอนเราซ้ำเติม
ค่ะก็เขาสอนไปแล้วเราก็ซ้ำ
ครับ ดูครอบครัวคุณดูมีความสุขดีสนุกสนานกันดี enjoy ดีคนนึงก็สั่งสอนอีกคนเอาพลาดมาซ้ำเติมไป แล้วยังไงครับคนเล็กนะปันปันยียีครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
ครับ
เป็นน้องสาว สายแซะจังหวะค่ะ
แซะจังวะ <laughs> แซะจังวะนี่หมายความว่า
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นน้องสาวที่จุกจิกกับเฮียกายประมาณหนึ่งค่ะ เพราะว่าเฮียกายไม่ค่อยจะรู้เรื่องค่ะ
อ๋อ
ก็เลยแบบแซะแซะ
เฮียกายไม่ค่อยจะรู้เรื่องนี่หมายความว่าไงฮะ
หมายความ
อ๋อกันฮะ
<laughs>
<laughs> พี่ก็หัวเราะตามน้องไปด้วยเลย
ค่ะ
พี่ก็เลยไม่รู้เรื่องด้วยเลย <laughs> นะฮะอันนี้คือครอบครัวเรา
ใช่
สี่พี่น้อง
ใช่
อ่ะมา part ฝั่งนี้บ้างเพื่อนพระเอกบ้างดีกว่านะฮะน้องตายังไงครับ
ฮัลโหลครับผมก็เล่นเป็น เพื่อนสายปลอบครับผม
สายปลอบ
สายปลอบปลอบโยนอ่อนโยนน่ารัก ใช่ครับก็เหมือนกับเราก็เป็นเพื่อนของสกายในเรื่องครับก็คือเราก็จะไปอยู่กับเขาตลอดเวลาไม่ว่าเขาจะอกหักไม่ว่าเขาจะหิวข้าวเขาจะ in love เขาจะทำอะไรก็ตามเราก็จะไปคอยอยู่เขาแบบ
ฮะ
เฮ้ยเพื่อนกูอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร support คอยเป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอ
เออเออ เออ โอ้สายซับด้วย
ใช่แต่ว่าสุดท้ายต้องไปดูว่ามันจะซับให้ดีขึ้นหรือแย่ลงก็อีกเรื่องหนึ่งครับในโรง
เสียมด้วยไหมเสียมด้วยไหม
เอาทุกอย่างครับผม
เอาทุกอย่างเลยนะ
เอาทุกอย่าง
ทั้งซับทั้งเสียมแล้วปอบด้วย
ใช่ เอาด้วย
นะฮะเอาคนต่อมาฮะไมเคิล ครับผม โอ้ให้ไมค์กันเป็นสื่อมวลชนเลย <laughs> ยืนไงยับเลยครับผมไมเคิลครับยังไงครับคอนเซปต์เรา
ผมก็เป็นเพื่อนสายปาดครับผม
ฮะ
ถ้าเข้าไปดูก็จะเห็นว่าผมปาดเร็วปาดไวปาดเนียนแค่ไหน
ปัดเร็วปัดไวปัดเนียนด้วย
ครับผม ใช่ ปาด โดยที่ไม่รู้นะผมไม่รู้ว่า เพื่อนผมเนี่ยชอบผู้หญิงคนเดียวกันแต่ว่าผมไวกว่า
อ๋อ ครับ
ครับแล้วด้วยความที่ผู้หญิงคงสะดุดตาผมก่อนที่จะสะดุดตาสกาย
โอ้โห ครับครับโอ้
ครับผม
ผมชอบประโยคนี้เป็นเพราะผู้หญิงเขาสะดุดตาผมก่อนแต่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนผมชอบนะ
ครับผมใช่ครับ
มันก็เลยปาดไวไปนิดนึง
ครับ
ต้องรอไปดูในภาพยนตร์นะครับสุดท้ายครับน้องเล็กครับยังไงครับ
เออเล็กเป็นเพื่อนจูนในเรื่อง
ครับเพื่อนนางเอก
ใช่ก็เราเป็นสาย support ฝั่งจูนค่ะ
สาย support
และก็ซับน้ำตาไปด้วย
โอ้โหเขาเจ็บมาเยอะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เราอยากให้เพื่อนแบบ support ให้เพื่อนเจอเพื่อนแบบคนดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเกิดเวลาเจออะไรที่ไม่ดีเราก็คอยซับน้ำตาให้
คุณพูดแล้วทำผมคิดเลยอยากให้เขาเจอคนดีๆแล้วพีชพัชระไม่ดีตรงไหน
เออรอไปดูในหนังดีกว่า
<laughs> เอาแล้วคนที่รออีกคนนึงก็สกายด้วยนะฮะอ่ะนี่คือทั้งหมดนะครับนักแสดงของภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะนั้นก่อนที่จะไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้อย่าลืมฮะคุณอยู่ทีมใครเลือกให้ดีหลายเลยครับไม่ว่าจะเป็นนะทีมคนรอคอยทีมคนคิ้วสุดฮอตนะฮะทีมแฟนแสนดีทีมเพื่อนรักทีมเพื่อนร้ายทีมครอบครัวยามศึกร่วมรบยามสงบตีกันเอง นั่นครอบครัวพระเอกเขานะฮะเอาก็เลือกกันได้นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวผมให้ตัวแทนละกันขอสัก4ท่านในการฝากภาพยนตร์เรื่องนี้สักนิดหนึ่งเพราะว่าวันนี้ถ่ายทำจบพร้อมออกฉายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขอนะพี่พงษ์นะผู้กำกับของเราน้องพีทน้องจูเน่แล้วปิดท้ายด้วยสกายแล้วกันครับพี่พงษ์เชิญครับ
คำถามขอ
ฝากฝากค่ะฝากหนังอันนี้ฝากค่ะฝากฝากท่อนคุณ
ฝากฝากครับฝากครับฝากครับพี่ฝาก
ครับยังไงก็อยากให้มาชมภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะด้วยกันนะครับ
ท่อนคุณ
ครับ
ตั้งใจทำกันมากจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องแรกของแบบว่าพวกเราหลายๆคนไม่นับนายพัชระครับคือผมไม่รู้จะฝากอะไรแล้วผมตั้งใจกันมากจริงๆครับพวกเราก็อย่าลืมมาดูนะครับ OMG Oh My Girl รักจังหวะผิดจังหวะครับ
ครับนะฮะปรบมือหน่อยนะครับนะฮะวันนี้ถ้าเกิดถ่ายรูปกันอย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะครับ OMG รักจังหวะผิดจังหวะนะครับอ่ะต่อมาครับพีทครับ
ก็อยากจะฝากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับในฐานะคนเล่นละกันครับ ตั้งแต่อ่านบทผมชอบมากๆ แล้วตอนถ่ายทำมันก็มี moment ที่เรามันเหนือกว่าบทไปอีก มันดีกว่าบทอะไรเงี้ยครับ เราก็เลยอยากจะฝากให้คนดูทุกคนได้เข้าไป enjoy moment แบบที่พวกเราเจอนะครับผมก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับ
ครับนะฮะปรบมือหน่อยครับอ่ะจูเน่ครับ
ค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะ OMG Oh My Girl รักจังหวะผิดจังหวะค่ะ ก็อย่างที่พี่พงศ์บอกว่าเป็นหนังเรื่องแรกของพวกเราหลาย ๆ คนและทีมงานด้วยค่ะ ก็ตื่นเต้นมาก ๆ แล้วก็เน่ในฐานะคนดูที่เป็นแฟนคลับของ GDH อยู่แล้ว เรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เรารอคอยค่ะ อยากให้ทุกคนเข้าไปดูในโรงพร้อมกันเยอะ ๆ ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมปิดท้ายครับสกายครับ
ครับผมก็ OMG Oh My Girl นะครับรักจังหวะผิดจังหวะนะครับ ก็หลังจากที่ได้เล่นไปนะครับหลังจากกลั่นกรองผ่านความรู้สึกนะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถ relate ได้ครับในเรื่องของจังหวะชีวิต ไม่ใช่แค่จังหวะความรักของ part คนรักนะครับ ก็มีทั้ง part เพื่อน part ครอบครัวด้วยใช่ครับ
ครับ
ก็รู้สึกว่าเป็นหนัง Romantic comedy ที่ น่าติดตามสำหรับผมครับผมก็ขอฝากทุกคนนะครับพรุ่งนี้เข้าโรงภาพยนตร์แล้วนะครับ
ครับ ครับ
27 ตุลาคมนะครับฝากด้วยครับ
ครับ ขอบคุณมากๆครับปรบมือนะให้กับสกายด้วยนะครับแน่นอนนะฮะผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยผ่านช่วงเวลาของรั้วมหาวิทยาลัยและภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้คุณจึกในทุกๆ moment อย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะฮะความรักหรือว่าการเรียนนะครับอ่ะวันนี้เราฉลองกันหน่อยเดี๋ยวให้น้องๆมาบูมหน่อยครับขอเชิญน้องๆทีมบูมเลยครับนะฮะสิ้นสุดการรอคอยแล้วแหละครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ พร้อม3 4ลุย เฮ้ ปรบมือได้แล้วขอบคุณน้องๆทีมบูมนะครับและขอบคุณนะครับทั้งผู้กำกับและทีมนักแสดงทุกท่านเลยนะครับลำดับต่อไปครับจะเข้าสู่ section ของการถ่ายภาพนะครับ นะฮะเอาละครับพี่ๆสื่อมวลชนครับฝากในการประชาสัมพันธ์ด้วยครับท่านแรกของเราครับขอเรียนเชิญครับคุณ